เนื่องจากดิฉันลืมเปิดรายการอีกแล้วนะคะ ก็เลยพบกับกล้าที่จะ react สวัสดีค่ะ
ไม่นับด้วย ไม่นับด้วยนะ สวัสดีตอนไหนก็ไม่รู้
นะคะวันนี้ ตอนแรกนึกอะไรนะดิฉันเหมือนใส่ชุดเดิมเลย ใส่ชุดนี่วันนี้วันใหม่นะคะ ทุกคนวันใหม่แล้ว
วันนี้เป็นนักศึกษาค่ะ
เออวัน
ใครว่าแก่คะไม่เคยแก่นะคะ ยังเรียนอยู่
มุกคอสเพลย์เขาเลิกเล่นกันไปแล้วนะคะ เลิกคอสเพลย์ได้แล้วเนาะ
เอ้ยจะมาคอสเพลย์อะไร นี่ฉันใส่ชุดนักศึกษานะคะ
วันนี้นะคะ
เพราะว่าไปสอบมา
วันนี้นะคะ เรื่องงานยำดี วงน้องที่เหมือนจะเป็นแม่ด้วยมา
อุ๊ย
เขาฉันฟังทุกเพลงเลย
รู้เลยว่า
เอ้ยรู้เลยเหรอ
ใครอะ ใคร
เอ้ย
รู้เลยว่าใครอะ
spoil ว่า เขามีอะไรนะตอนเพลงที่แล้ว You so ดัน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 
อืม ดัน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 ดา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 ยูสุจ้า
ดัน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 เอ้ย ปังมาก
งงไปหมดก็คือติดหูเวอร์เพลงนี้
เพลงนั้นอะเพ ลงนั้นอะปังมากซึ่งวันนี้เขาก็ comeback แล้วนั่นก็คือ EVERGLOW น้องเรืองแสงของเรานะคะ
glow เหมือนหน้าฉันเลยอะ glow เหมือนหน้าฉันเลยก็คือหน้ามันนั่นเองทุกคน
glow มาก น้ำมันนะคะวันนี้นาง comeback ในเพลงของ ดาดิดา
ลาดิดาดูนะว่าวันนี้จังหวะจะออกมาเป็นยังไง
อย่า
จะเป็นดาดิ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 ดาหรือเปล่า
ดาดิดาดิดาดิดาหรือเปล่า
ลาดาดิดาดาดิดาดาดาโอ้โหแค่ปกคลิปก็สวยแล้วอะใคร
อีเหลินอีเหลินใช่ไหมวะใช่ใช่อีเหลินที่เป็นน้องคนจีนเนาะอุ้ย
เอามีสมาชิกต่างชาติด้วยเหรอ
มี
ปัง
แบบปังมาก ตื่นเต้น
อันนี้มีกี่คนนะ EVERGLOW
มี6 คน
อืม
ตอนนี้นะเดี๋ยวเขาอาจจะมีเยนาเข้ามาที่ไอเยนาไอวันอาจจะเข้ามาวงนี้นะคะ
อืม
คิดว่านะคะก็ อยากดูมากเอาจริงๆเตรียมใจ เตรียมตัวสุดๆนะคะดูเลย
อ๋อ S1 ฉันนึกว่าไอเป็น IZ*ONE
อ๋อ เฮ้ย นาตาชา
นาตาชาโรมาโน ที่สุดเลยมึง
โอ้
โอ้
โอ้ ย คนลุก
Oh my gosh รู้ปะมาครั้งแรกนึกถึงใครนึกถึง AOA
เออใช่ใช่
แบบ อุ้ยแต่ปังมากเลยนะนอนมาเลยจ้ะแม่ คนนี้น่าคุ้นจังอะ
นางออกพอดีวะแต่นางดังมากเลยนะ
เชี่ยดีมาก
อุ้ยแบบ ขนลุก
เพลงดูออกไอ้นี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเพลงพวก ไอ้เนี่ย
เพลงการ์ตูนอะ
เออเพลงการ์ตูนเหมือนพวกเซเลอร์มูนอ่ะเออประมาณนั้น
เออเพลงเหมือนเซเลอร์มูน
เออเออ
สมัย80 90 อะ
ใช่ใช่ใช่เออเพลงยุค80อ่ะ แบบเขาเรียกว่าเพลงอะไรเหมือนเพลงแบบแปลงร่าง <laughs> อธิบายไม่ถูกเออเป็นการ์ตูนแนวนั้นอ่ะ
เออใช่เหมือนเพลง เลยเหรอ
Oh my god Scorpion
เลยเหรอ
Scorpion แบบ slow นะ
โอ้
Oh my god
แล้วบทนางสายลับนางแคทวูแมน
มึง sex appeal เขาดีทุกคนเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ เออเซฟพิวดีจริง
เออ
คือมันไม่ได้ดูสวยนะแต่ว่าแบบมันแบบมันน่ามองอ่ะ
เนี่ยดูดิ เออ ไม่แค่แบบแค่ angle ตรงเนี้ยก็ดีแล้วอะ
เออใช่มันน่ามองทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเนี่ย
โอ้
โอ้ยกแข้งยกขาเยอะมากเพลงนี้
โอ้
มึง
ไม่โคตร
ลงตัวมากเออ
เออลงตัวมาก
ที่มันวงเซเลอร์มูน
วงกระเทยของจริง
<laughs> มึงมันดีมากเลยอ่ะ
มึงมันคือวงกระเทยของจริง
อุ้ย
เราคอนเสิร์ตคอนเซ็ปต์ทุกเพลงอะแม่งเหมือนมีเพลงกระเทยทั้งหมด
เต้นอยู่ในผับอยู่
เออเดี๋ยว
เหมือนเต้นอยู่ในผับ แต่ดีอะไม่กูชอบดนตรีตอนท่อนฮุกอะ
เออเออใช่
มันเป็นแบบ เออเพลงยุคการ์ตูน80 อะประมาณนั้นอะใช่
เออใช่การ์ตูนเซเลอร์มูนล่ะพวกแบบ อะไรวะการ์ตูนกันดั้มสมัยนั้นอะกันดั้มแปลงร่างอะเออ
เออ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 พวกเออการ์ตูนแปลงร่างอะอธิบายไม่ถูกประมาณนั้น
เอออู้ แล้วมันลง
แนวแนวอย่างนั้นอะ
มันแบบ มันลงตัวทุกอันอะทุกท่อนอะมันแบบ
จริง แบบเบรกแดนก็ดี
เออใช่ไปดันก็ดี แบบไม่เยอะไม่เกินไม่อันนั้นไม่เต้นเกินไปแล้วก็ไม่แบบว่าอันนั้นเกินไป
อืม แล้วที่ชอบที่สุดคือ sex appeal ทุกคนแบบดีมาก
ใช่ มันจะมีท่อนหนึ่งที่คนหนึ่งเป็นคนน้องคนหนึ่งอ่ะเสียงเล็กมากอีกคนหนึ่งคือคนเสียงที่ต่ำมากแล้วมันเข้ากันมากอ่ะแบบอุ๊ยขนลุก
ใช่ อ่า ไหนไหนย้อนสิท่อนไหน หาตาเหลือก อ๋อท่อนที่ว่าเป็นคนผมน้ำเงินขึ้นมาปะ
ใช่ไม่เป็นคนผมทองอ่ะ
ตรงไหนวะ นี่เหรอ
เออเนี่ย
มึงดีจริงคือแบบ เหมือนเพลงไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนเพลงสากลเลยอ่ะ
เออใช่เหมือนเพลงสากลอ่ะ
เออคือน้ำเสียงเขาดีมากเลยคนที่ขึ้นมาเมื่อกี้
ใช่ อืม คือแบบไอ้คนหนึ่งอ่ะเสียงต่ำแบบต่ำมากเสียงแหบเลยอะต่ำจนแหบอ่ะอุ้ยขนลุก
อ่า
<laughs> ขนลุกจริง
ชอบ ชอบมาก
ขนลุกมากเลยนะคะปิดพัดลมข้างหลังเลยค่ะขนลุกมากเลยตอนนี้
<laughs> หนาวแล้ว
<laughs> หนาวแล้วค่ะตอนนี้
ปวดขี้ ขนลุกว่าแกพี่ไม่คือเพลงนี้มันดีจริงๆทุกคน
ใช่
แบบชอบอ่ะเหมือนเอาความเขาเรียกว่าอะไรเอาความ80มาเข้ากับไอเพลง
เพลงยุคปัจจุบันอะ
เออแต่มันไม่ได้ออก EDM มากด้วยนะ
อืมใช่คือมันไม่ได้เก่าแบบดูเก่าๆไปเลยอะดูแบบ80ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออแล้วคือชอบตรงที่แบบว่ามันไม่พยายามที่แบบว่าจะเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคำที่มันเป็นท่อนติดหูอ่ะ
อืม
มันอันนั้นจะเป็นดันดันดันอันนี้ใช่ไหมเออแต่ว่าอันเนี้ยลาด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 ิดามันเอาไว้ลงตอนสุดท้ายอ่ะ
ดันเออ เออใช่
ก็คือแบบให้รู้ว่าเพลงไม่คือจะพูดไงดีคือเพลงมันลงตัวในแบบของมัน
อืม
เออมันไม่ได้ทำให้แบบว่าต้องติดหูท่อนนี้นะต้องติดหูท่อนนี้นะ
เออเออใช่ใช่
เออ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าเราสามารถฟังท่อนนี้แล้วก็ติดฟังท่อนนี้แล้วก็ติดอะไรเงี้ย
คือ เออ แบบอุ้ย
อธิบายไม่รู้เรื่องอ่ะแต่คืออยากอธิบายแต่ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เออที่อ่ะ เออไม่รู้จะอธิบายยังไง
คืออธิบายไม่ถูก
รู้แค่ว่าชอบมากละกันชอบแบบสุดๆเออแบบเพลงกระเทยเลยอ่ะพูดเลย
เออรู้แค่ว่าแบบมันดีอ่ะ เออ ไอ้ลาดาดิดามันไม่ใช่แค่ท่อนนี้ที่เป็นท่อนขายอ่ะคือมันมีหลายท่อนมากที่เป็นท่อนขายของมันอ่ะ
อืม ใช่ใช่มันมี แบบดนตรีมันแบบมีหลายช่วงให้แบบอุ้ยให้พีคตลอดแบบ
เออใช่
ตึ้ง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 อ่ะเออนี่แหละที่ฉันอยากเห็น
ใช่คือแบบมันดีทุกท่อนจริงๆแล้วก็ชอบท่าเต้นด้วย
เออถ้า
คือท่าเต้นเปิดมาแบบนอนมาเลยจ้ะแม
เออแบบ
่
นอนมาจ้ะ
นอนตะแคงมาเลยจ้ะ
นอนรับถ้วยจ้ะ
<laughs> นอนรับถ้วย
ที่ฉันนอนรับถ้วยจ้ะ <laughs> ขนลุก นะคะดีมากแบบดีจริงๆอันนี้
อืมแต่ว่าไม่แต่ว่า ก็ไอ้นี่นะเห็นแล้วแบบนึกถึง AOA อยู่นะตอนที่ขึ้นมาทีแรกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่ อืม
แต่ก็ไม่ได้ว่าจะไปเหมือนขนาดนั้นอืม
แบบเออแบบไม่ได้เหมือนขนาดนั้น
แบบมาแนวนั้นสายนั้น
ไม่มันแบบอาจจะมาแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเพ
เออมาสายเซ็กซี่อย่างนั้น
ราะอย่างนี้เซ็กซี่มันไม่ค่อยมีไง
ใช่ใช่
อืมนี่ก็ดีก็แล้วมีเซ็กซี่บ้างก็ดีนะคะช่วงนี้
เออ
โอ้แต่ว่า
อันนี้แหละดูเข้ากับนางสุดละ
ใช่
ถ้าแบบจะไปสายแบลนี่ ก็ถามว่าไปได้ไหมไปได้นะแต่รู้สึกว่ามาทางนี้โอเคกว่า
ใช่มาทางนี้ทางเกขวามาตั้งแต่เพลงแรกๆอ่ะจนถึงเพลงเนี้ยแบบอู้อีเพลงที่แล้วอ่ะถ้าฉันทำ
อืม
react นะฉันกรี๊ดกว่านี้อีกอีดอกใช้ปี่อ่ะปี่อินเดียน่ะอยู่ <laughs> ที่แบบ
เพลงอะไรอะ
อีดันดันนั่นแหละอีเพลงอาหรับมากดนตรีอาหรับมากแบบ
หรอ เออเดี๋ยวค่อยดูอีกรอบนึง
<laughs> นี่ไงดูขนาดชื่อขนาดปกบั้มยังแบบ
อินเดียตาราเดีย
เอออินตราเดีย
มา
แต่เพลงนี้มันจะแบบมีความแบบญี่ปุ่นเหมือนนางไปแต่ละประเทศเลยนะแบบตึ้งตึ้งเพลงแรกๆเพลงบอนบอนช็อกโกแลตเอ้ยบงบงสิ
อืมอืมอืม ไม่เหมือนจะเป็นคอนเซปต์หรือเปล่าเพราะว่าเพลงดันดันก็เป็นคอนเซปต์คาราวานรถอันเนี้ย
เออเออใช่
รถบิ๊กไบค์อะ
เออใช่
เอออาจจะใช่ chopper หรือเปล่า
มี อาจ
chopper หรือบิ๊กไบค์
ไม่แบบ feel แบบว่าอะไรนะมีความแบบแต่แนวดนตรีแต่ละอันอะไม่เหมือนกันเลย
ไม่ก็คือ อันนี้ความคิดกูเอง
เอออันนี้ความคิดมึง
<laughs> ความคิดกูเองก็คือแบบนางจะเริ่มที่ดันดันใช่ไหม
อืม
ก็จะเป็นคาราวานรถอย่างนี้ก็คือจัดเป็นคาราวานรถเพื่อไปแต่ละประเทศ
เออเออเออ
เออเป็นแบบ road trip อะไรอย่างนี้
ไม่มันเริ่มที่บอนบอนนะมึง
อ้าวเหรอ
เออบอนบอนช็อกโกแลตนะ
อ่ะตัดอะไรแล้ว
<laughs> อ่ะ นะคะ
ไม่จริงหรอกก็คือ
ไม่จริงหรอก
ไม่เพลงมันดูหลายประเทศดีหลากหลายประเทศดีอ๋อ
<laughs> นี่ไงเพลงเออเพลงแรกอันนี้เพลงแรก แล้วก็อบายเดนโลดิ <laughs> คือเหมือนแต่ละเพลงอ่ะมันสลับชนะอันนี้สลับอันนี้ส่วนตัวนะคะก็คือเหมือนแต่ละเพลงอ่ะดนตรีมันไม่เหมือนกันเลยมันแบบมันเป็นเหมือนของแต่ละประเทศเลยอย่างเงี้ยแบบ
อืม
มีแบบความหลากหลายมาก
เออ มันดีตรงที่มันหลากหลายแล้วคนฟังไม่เบื่อว่าแบบ
เออใช่
อ้าวเพลงนี้อุตส่าห์คาดหวังไว้เปิดมาอ้าวเหมือนเพลงที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เออใช่ใช่มันแบบเหมือนที่เพลงที่แล้วเกินไปอะไรประมาณนี้
เออ มันทำให้เราแบบว้าว
เออแบบทำให้เราว้าวตลอดคือดนตรีก็ใหม่มากเลยนะถึงแบบมันอาจจะมีท่อนแบบแลแลดีดาดาอะไรเหมือนเดิมเออคล้ายๆเดิมๆอะไรเงี้ยแบบดนตรีเล่นคำซ้ำเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม ใช่แต่มันดีนะแบบเอาไว้ปิดท้ายแบบ
ใช่เอาไว้ปิดท้าย
เออ Perfect End อะ
อย่างนั้นมันก็เออมันก็ติดหูอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของดนตรีเรื่องของทำนองอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยฉันชอบมากแล้ววิธีการร้องก็เปลี่ยนใหม่ตลอดอุ้ยพูดแล้วก็ขนลุก
อืม เออเออใช่ใช่แบบท่อนร้องดีมาก
อืม นะคะคะแนนนะคะ ดิฉันให้10ไปเลยค่ะ
เหมือนกัน ชอบมาก
<laughs> ชอบมากจน
คือแบบชอบทุกอย่าง เพลงก็ชอบท่าเต้นก็ชอบ
เออ
MV ก็ดี แล้วทุกคนสวยมาก sex appeal แบบปัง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 
เออ ใช่ ไม่ได้บอกมันไม่ใช่แบบว่าสวยแบบ
ปังแบบลาลาลาดาดี
เรดี้ดา <laughs> ลาดา มันแบบมันไม่ได้สวยแบบสำเร็จรูปอะที่แบบว่าสวยอุ้ยคนนี้ดูสวยดูสะพรึงนางงามนางฟ้าอะไรเงี้ยแต่มันแบบสิมันชวนมองอะไรประมาณนี้
เออเออ อืมอืมอืม ใช่ใช่คือแบบแค่ไม่เห็นหน้าน่ะแค่เห็นเขาก็แบบโอ้คนนี้แบบดีจัง
เออคนนี้ดีจังจริงๆ
อืม
นะคะใครอยากขายน้องๆก็ คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะใครว่ายังไงหรือว่าใครว่าพี่พูดเลยค่ะไร้สาระมากเลยพูดเลยไม่รู้เรื่อง
อุ้ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเป็นศัพท์เทคนิคเหมือนคนอื่นๆเขาก็คือแบบพูดตามความรู้สึกตัวเองที่ไม่รู้จะกลั่นกรองมายังไง
เออ เออ เออพูดต่อ ใช่ เราช่องของเรานะคะเปรียบเสมือนคนปกติที่ฟังเพลง
จริงไม่คือแบบใช้คำพูดไม่ถูกไม่รู้ว่าศัพท์ดนตรีเขาว่ายังไงนะคะแต่ว่าเรารู้สึกอย่างนั้น
เออ ใช่ เออมันเป็นความรู้สึกเท่านั้น
แบบอธิบายออกมาไม่ออกก็ดูจากสีหน้าตอนที่ react แล้วกันนะคือไม่รู้ด้วยนะว่าเมื่อกี้ทำหน้าอะไรออกไป
เออใช่ ไปดูกลับไปดูคลิปตัวเองก็ทำอะไรไปวะ
เออทำอะไรไปวะลบออกได้ไหม
นะคะวันนี้ก็จบลงเท่านี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe
แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
นะคะบ๊ายบาย